เออ เสร็จแล้วขนมปังเรามาจากเมืองจีนด้วย ขนมปังมาจากซีอาน ได้มาทำบุญกัน
โรยเลยโรยข้างนาทินเลย
ค่อยๆไปเรื่อยๆปลามันจะได้มันมันตั้งหลักไม่ทัน
นี่ค่ะ มาทำบุญกันนะคะ นี่น้องปลาก็ ตุบตับตุบตับได้กินขนมจากอาซี่อ่านพอได้นี่ มาจากเมืองจีนเลยนะคะ
ขนมปังจากซีอานเลยนะคะเนี่ย มาเยอะหน่อยมาเนี่ย ไป พูนขนม เห็นไหม
ว่างรอเย็นหน่อยก็
พระ
ลงไปหาปลา
พิฆเนศองค์ยืนที่ อุทยานพระพิฆเนศ
นู่นต้องฟาดไปไกลๆ
ฉะเชิงเทรา แม่น้ำบางประกง
ดูปลา นู่นซุ่มไก่ๆจังสิ
เออ
เขาฟาดไก่มันมามาเห็นว่าพูดอ่ะพูดอ่ะ
ปราโมทมาจากไหนควีนสแลนด์
Queensland,
ออสเตรเลีย This a
หลานชายหลานชาย
sweet.